ก็สวัสดีครับวันนี้เกมซีจีเกมแคสเตอร์ครับเออผมก็มีแขกรับเชิญหนึ่งคนจาก channel
แขกพ่อ
อืมไทยรับเชิญครับ จาก channel channel
เออ มา
channel อะไรล่ะ
เราจะมาดูนะครับ นี่คือตัวของผมนะครับใน Minecraft จะมีเพื่อนร่วมเล่นอีกคนหนึ่งนะครับ
แล้ว channel พี่คือ
แต่มันกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะผมแคสเกม
channel channel พี่อะไรแล้วพี่ก็บอกผมมาสิ
channel นัด
พี่ยังไม่เปลี่ยนเน็ตมาใช้เน็ตผมเลยอะ
เออว่ะ ผมลืมขออภัย เดี๋ยวผมออกแป๊บนึง
แล้วผมก็จะสับเฟซคนอื่นนะคนอื่นก็จะเห็น
มันมันกระตุกอ่ะ เป็นเรื่องของธรรมชาติที่เราแพ้เป็นไม่ได้
ฉันไม่เคยรู้เฮ้ยสีม่วงอาเบะโอเคอะ
มา เอาละครับ โอ้ กระตุกกระตุก
พวกผมเข้าเซิร์ฟไง
รู้ มันมืดอ่ะ น่าเบื่อตอนโอ้ไปอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ
ผมนะ
ไม่ได้ที่โกงกู โอ้ เหี้ย
ตอนนี้ผมก็ cast เกมไปด้วย
โอ้ยหนานแม่งมันกระตุกอะเหี้ยตกเหวเลยนะ
ผมเห็นกระตุกเลยพี่อยู่
เพื่อนเพื่อนลาก่อนโลกอาศัยว่างใหญ่ ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งครับ อย่าว่าผมนะครับ
อืมใช่คลิป มาโชว์กากกันทั้งคู่
กาโกงโกงอ่ะ
แม่พี่บอกเองอ่ะ
โอ้น่ากระตุกอีกแล้ว กระตุกทางทาง
แม่ผมไม่เห็นกระตุกเลยพี่เฮ้ยเฮ้ย ดูดิมันเกิดเหตุ
มหัศจรรย์ พันดาว พวกผมอาจจะมีการตุกติกบ้างนะครับ ถ้าผมไม่ผ่านต้อง
เฮ้ย
เกม
แม่กระตุก ไป
โอ้ย ไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยมันวะเนี่ย
ก็ผมเกิดไง
กูตีนไหนเกิดมึงกระตุกไหมแต่มึงไม่เห็นกระตุกทำไมกูกระตุก
พี่ผมอุ้ยผมผมก็ปรับแบบอุ้ยกระตุกกระตุก
<laughs>
พี่เดินมาทีเดียวผมกระตุกเลย
รัศมีไงโอ้โห ออร่ามันจับ
จะมาเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราก็จะมาแคสนะเราก็ตอนนี้เราผมก็
มันมืดว่ะ
ผม ก็
ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อไหร่มันจะเช้า
เราไม่มีที่นอนอ่ะ
มีในห้องเดี๋ยวกูเดินไปเอาให้
ตลกเลย
เป็นเหี้ยอะไร
เปล่าครับผมไปแล้วนะพี่
อะไรทอง
เฮ้ย เฮ้
งาน
พี่ผมนำพี่นะ เฮ้ย
อุ้ย เกือบตกใจหายใจ ตรงนี้ไม่ผ่านหรอกเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ตายห่า
แค่เกือบตกพี่อ่ะ เฮ้ย
ต้องใช้ความระมัดระวังครับ เพราะตรงนี้มันง่าย
เฮ้ย นะ อู้ง่ายๆอ่ะตรงเนี้ย บอกเลยอ่ะขี้ๆอ่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อ Battle Run กันต่อเฮ้ยมันอยู่ในแท็บเล็ตนี่หว่า
ขี้ๆอ่ะบอกเลยขี้ๆขี้ๆ
เฮ้ยเกือบตกเกือบตก
เกมนี้ขี้ๆครับ
ขี้โม่
ผมตกผมตกก็คือ
จบอะขี้อะขี้หล่นเลยอะ
ขี้หักใน จะเฮ้ยอุ้ย โอ้โห คู่สาผ่านมาได้ยังจะมี
อืมตายอะ
เปล่า ยากกว่าเดิมอีก อุ้ยสำหรับผมขี้ขี้
ขี้เปียก
ผมขี้ไม่เปียกกับพี่
อืมขี้ไม่เปียกเหรอ
ตกใจ
โอ้ยกระตุกกระตุก ต้องหาอะไรก่อนฮะไม่งั้นเราจะชิบหายได้
ผมก็จะตอบเฟซไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับตอนนี้
โอ๊ย
เป็นไง ไม่ ตกพี่ไม่น่าตายเลยกระตุก
ว่าเราต้องหาสิ่งก่อสร้างไว้ สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
ผมว่าต้องเอาขนแกะไปด้วย พี่ตกทำไมผมตกตาม
งั้นเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีกว่ามั้ง
ก็ชุบให้เหรอ ตอนนี้ part หนึ่งนะครับ part สองก็จะต่อเร็วเร็ว เร็วๆถ้าเกิดตายโอ้โห บิน
อุตส่าห์ช่วยส่งของ
ผมบินได้ไงวะเฮ้ย เกือบตก เฮ้ยอย่าตีนะ ฉันไม่เคยรู้ไม่เคยโอ้โหง่ายๆอ่ะตรงเนี้ย ขี้ๆอ่ะ
มึงทำที่อะไรคือคือคือกัน
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยเกือบตก
โอ้ยกระตุกโอ้ยโอ้ย
ไม่ พี่กระตุกทำไมผมกระตุกตาม
โอ้ยกระตุก ไม่เกี่ยวอ่ะจริง
โอ้ยกระตุก เฮ้ยอ่ะเฮ้ยตก อี
<laughs> ในสุดก็จำทางตาเยตาถามข้ามได้แล้ว ลิ้นพันกัน
พันลิ้น จะเบ้ย
ถ้าใส่หูฟังมันจะได้ยินเสียงชัดกว่านี้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่มันเสียงเบาลง ผมยังเป็นเลย ขนาดคนอื่นเอ้ยพี่ เสียงเบาลงเสียงพี่เบาอ่ะ
รู้ได้ไง
ก็ผมไอ้นั่นไปงาน ที จี เอส เสร็จไงผมกลับมาบอกว่า เอ้าใครมันตีวะตีโคตรไกลโอ้โหกูเห็น
สไปเดอร์ ได้ยินเสียงอยู่
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่สไปเดอร์ พ่อมึงตาย skeleton
ตัวที่
ธนูไอตัวธนูไง
โอ้ยแหลกแหลก ไป บล็อกนู้นดีกว่าอ้าอ้า การตัดสินใจครั้งนี้มันช่างถูกต้องมากๆโอ้แม่เจ้า
Skeleton
โว้เจ็ดโด
โอ้ย เนี่ยตรงเนี้ยที่ผมตก
กากไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงเนี้ย ผมโดน skeleton ดักดักหน้าผมก็ตกตาย
กากอะ
ผมมันโดนผมโดน
กาก
ผมโดนมันยิงอ่ะ
กากเอ้ย
ผมขอให้พี่ตาย
มาเขียนแบบ Minecraft เนี่ย E E M เฮีย
ชิปเปอร์
ก็เขียนโปรโมทแมปเขาไงนะ
อืม เราก็เล่นแบบแบบแบบนะครับเราจะไม่สร้างบ้านเล่นแบบสร้างบ้าน
อ้าวเราจะไปไหนมันสุดแมปแล้วอ่ะ โอ้มันกากจังวะ
แค่นี้
มันสุดแมปแล้วนุ้ยใจ
ยังไม่จบพี่อ่ะ
จบแล้วควายเออยังควายยัดง่าย
แหมพี่ แล้วถ้าผมใจหายใจคว่ำผมอุตส่าห์กำลังจะบอกจบคลิปเลยก็ใครชนะก็คือ
มันรู้ว่า โว้ยโอ้ยทิ้งดิ่งมาครับมันช่างคุ้มค่าอะไรยิ่งนี้
ก็ ก็ถ้าเกิดมีใครชนะหนึ่งคนก็คือเป็นอันจบคลิปครับ แต่ผมอยู่ข้างหลังเขาผมจะชนะเขาไหมเนี่ย
นี่โอ้โหมีข้างล่างต่อโอ้โหเช็ดแค่
พี่ตายผมก็นำ
เป็นไงมึงตามหลังกูอยู่เหรอ อาหารหมดไอ้เหี้ยเลือดไม่เพิ่ม
channel พี่เขาก็คืออ่า เชน ซี เอช ซี เอชอาร์
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังวะ ลุยแล้วมันก็มีทางเดินแบบเรียบง่ายมากๆเลยอ่ะ
channel พี่เขาผมจะบอกนะครับมันก็คือ ซี เอช Channel
แล้วให้กูไปทางไหน
แล้วก็นัด แล้วก็ แคทเกม แคทเตอร์เกมดิเออ
ไม่ไปฝั่งนี้ดีกว่า
อืม เราก็จะพูดแบบไม่ค่อยชัดนะครับ โอ้โห
เพราะไม่ใช่คนไทยนะครับ
พ่อมึงตาย มันดักหน้าหาพี่
กูไปไกลกว่ามึงแล้วโอ้แม่เจ้าทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้โอ้ไม่ ว่า
อย่าเฮ้ย
เหมือนบล็อกเลยว่าไอ้อ่ะ
เฮ้ย หมูหมาตอนนี้เพราะมันเช้าแล้ว ไม่ต้องกลัวตายอะ
แต่กูอยากได้อาหารว่ะ
ตายแล้วเกิดใหม่
เอง โอ้ย เนี่ยเหี้ยแม่งกูโดดตก
ตายเดียวพี่ตายแล้วเกิดใหม่
คนอย่างกูอะ คำว่าตายอย่ามาใช้เว้ย
แล้วจะใช้คำว่าอะไรอะ
อ้ออ้ออู้หู ไม่มันมันยากอ่ะ โอ้มันยากเจ๋งเหรอ
ในพี่บอกง่ายไง
อ่ะโค้ง
พี่บอกเอง เขาเรียกเกือบตกแล้วไงเขาเรียกแต่นิดเดียวบอกยาก
ดูเลือดเหลือชีวิตเดียวมันสั่นดิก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 เออ
ผมนำแล้วครับตอนนี้เอา
เราก็จบเกม
คลิปนี้ก็ต้องกราบลาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
เพราะมันปัญญา อย่าอย่ากดปักตะไคร้นะ